สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ป้าป๋ามาแล้วครับผม เห็นยัง คุณน่ะ ใช่ไหม
ใช่
เออ ประจำที่แล้ว ไปถึงไหนอ่ะ
ถึงร้านนู้นร้านมุมอ่ะกางเกงใน ร้านเนี้ยเบอร์
เออ
XL มันเล็ก
เออ
XXL ก็ไม่มี
อืม
ก็เลยไปได้ XL นู่น XL มันใหญ่ กางเกงตัวหนึ่ง
โอ้
ตัวละ100
ฮะ
ตัวละ100
เหรอเกงขายาว
ขาสั้น
เออ
มันไม่มีขาสั้นใส่ สูบยากันเด้อ อันนี้คิดว่าซื้อปลอกคอไปให้ดุกดิกใหม่แต่มันดังเบาๆ
เหรอ
เอออันใหญ่ มันก็ดังเบา ก็สั่นดู ร้านนี่โอมันมีไหมแบบที่ดังแรงๆมันมีไหมกิ้ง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 
มันจะดังด้วย
มี50 บาท
แพงครับวะ
อืม
ไม่ได้
เป็นแบบโซ่มีไหม
ให้โรงเรียน
ไม่ใช่แบบผ้านะ
แบบโซ่เหรอ มี อันนั้นก็แพงขึ้นไปอีกตัว
อันเนี้ยมันกัดขาดได้
ปลาเฮ็ดหยัง